สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ channel Kankan5315 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเล่นรูบิกแบบง่ายๆแต่ว่าเราต้องทำให้ได้แบบนี้ก่อนนะ อ่ะต้องให้สีเหลืองอยู่ข้างบนเรานะคะ แล้วก็ขึ้นขวาทำแบบนี้หลายๆรอบเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้ค่ะ มันเป็นวิธีวิธีหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วค่ะ หรือว่าไม่ใกล้ก็ไม่รู้อะคนส่วนใหญ่นะคะก็จะเล่นแบบเป็นสูตรใช่ไหมคะ แต่นี่มันก็เป็นสูตรสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันนะคะ นี่ค่ะได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นสูตรที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นได้นะคะ เป็นสูตรแบบคนแบบเบื่อๆแล้วก็หมุนรูบิกก็คือ ไม่ต้องหันอะไรเข้าหาตัวหรอกหันด้านที่ชอบเลย ขึ้น นี้ตึ๊บลง ขวา แล้วก็ขึ้นปุ๊บลงปุ๊บนี่ก็จะได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ช่องKankan5315ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย